สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวศศิพร เชิดนามชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7เลขที่35ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโต ในหัวข้อย่อยการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ
การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ คือการที่สเปิร์มจากเพศผู้รวมกับเซลล์ไข่จากเพศเมียเกิดเป็นกระบวนการปฏิสนธิ โดยเซลล์สืบพันธุ์เหล่านี้สร้างขึ้นจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ซึ่งจะได้เป็นแฮพลอยด์ 1N เมื่อปฏิสนธิจะได้ไซโกตดิพลอยด์ 2N และพัฒนาเป็นเอ็มบริโอจนเป็นตัวเต็มวัยที่สืบพันธุ์ต่อได้ การปฏิสนธิภายนอก ส่วนใหญ่พบในสัตว์น้ำหรือบริเวณชื้น เช่น ปลา กบ และเม่นทะเล การปฏิสนธิภายใน กระบวนการรวมตัวของเซลล์ไข่และอสุจิภายในร่างกายของเพศเมีย มักพบในสัตว์บก เช่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ปีก สัตว์บางชนิดเป็นกะเทย มีทั้งเพศผู้และเพศเมียในตัวเดียวกัน เช่น พลานาเรีย หอยทาก และไส้เดือนดิน ไส้เดือนดินสองตัวจะมีการแลกเปลี่ยนสเปิร์มกัน หลังจากนั้น 2 ถึง 3 วัน ไส้เดือนดินจะสร้างถุงหุ้มเซลล์ไข่ และปล่อยไข่ไปปฏิสนธิกับสเปิร์มที่เก็บไว้จนเกิดตัวอ่อนและออกจากถุง ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ